ปิดท้ายช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูชาวโซเชียลก็ได้ให้ความสนใจเข้าช่วยปลาคาร์ฟในบ่อร้างนะครับหลังจากที่มีการแชร์ภาพปลาคาร์ฟจำนวนมากอยู่ภายในบ่อที่กำลังจะโดนถมย่านเกษตรนวมินทร์ติดตามได้จากรายงานครับ
จากกระแสในสังคมออนไลน์ที่มีการแชร์ขอความช่วยเหลือไปยังผู้ที่ชอบหรืออยากเลี้ยงปลาให้ช่วยชีวิตปลาคาร์ฟนำพวกมันออกไปก่อนที่บ่อปลาจะถูกถม โดยเจ้าของข้อความให้ข้อมูลว่าร้านอาหารบ้านสวนน้ำตรงซอยนวลจันทร์เยื้องโรงเรียนเลิศล่าได้เลิกกิจการซึ่งเจ้าของใหม่ต้องการปรับปรุงพื้นที่และจะถมบ่อ
ในเน็ตค่ะพอดีเจอว่าเขาลงเน็ตว่าให้เอาปลาไปเลี้ยง ก็เลยมาจะมาตกปลาเพื่อที่เอาปลาไปเลี้ยงเพราะที่บ้านก็เลี้ยงปลาเยอะหลายอย่างอ่าอยากได้ปลาอะไรที่เห็นที่อยากได้ก็คือปลาเสือกับปลาคาร์ฟเพราะว่าอยู่ในตู้แล้วเขาจะสวย
แล้วตอนนี้ได้บ้างยังครับตอนนี้
ตอนนี้ยังค่ะ <laughs> เพราะว่าที่เห็นอยู่ก็คือมีคนมาลงไข่มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ปลาเขาตื่นตกใจก็จะอยู่น้ำลึกลงไป
อดีตที่แห่งนี้เคยเป็นร้านอาหารเก่าย่านเกษตรนวมินทร์ที่มีฐานตั้งบนบ่อน้ำขนาดใหญ่ซึ่งมีปลาคาร์ฟอยู่เป็นจำนวนมากเจ้าของใหม่ต้องการที่จะถมบ่อน้ำจึงติดป้ายประกาศให้คนสามารถนำวัสดุไปทิ้งในบ่อได้ โดยเจ้าของข้อความเป็นห่วงว่าปลาจะตายจึงวอนให้สังคมออนไลน์เข้าช่วยเหลือ
ครับมาตกปลา ก็มาช่วยเขาครับเพราะที่บ้านก็เลี้ยงอยู่ แต่เห็นเขาลงนี่เดี๋ยวมีถวายเผือกก็พวกปลาคาร์ฟก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ
จากการลงพื้นที่พบว่ามีชาวบ้านจำนวนมากมารอจับปลาบริเวณบ่อร้างซึ่งภายในบ่อน้ำมีเศษวัสดุก่อสร้างเศษขยะต่างๆมากมายยากต่อการจับปลาหากไม่สูบน้ำออกอย่างไรก็ตามสถานที่ดังกล่าวถูกทิ้งร้างตั้งแต่เดือนธันวาปี สองห้าห้าเจ็ด ภาพปลาจำนวนมากที่ถูกแชร์ในขณะนี้อาจเป็นภาพเก่าและปัจจุบันในบ่อร้างอาจไม่มีสิ่งมีชีวิตรอให้ช่วยเหลืออีกแล้ว